ทุกคนดูนะครับ นี่คือมือถือมหาเทพที่ณเดสั่งมานะ แล้วเขาส่งมาให้เป็นซองแบบนี้ ดูดิ ส่งมาให้เป็นซองแบบนี้ โอ้โห ไม่ให้เกียรติมือถือมหาเทพเลย 10 แกนสมอง แรม 12 กิก รอม 512 กิก ราคา 1,599 บาท โอเค มา ไม่ไหวละ เปิดเลยแล้วกันตื่นเต้นมากนะครับ กับการสั่งมือถือมารีวิวครั้งนี้นะ แกะไม่ถูกเลย เดี๋ยว เอามุมนี้ก็ได้ ทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ และนี่ก็คือมือถือมหาเทพนะครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ โอ้โห กล่องเก่ามากอะ ดูดิ <laughs> โอ้โห มีคราบเปื้อนด้วย ขนลุกเลยอะ <laughs> กล่องเก่ามาก อะไรของคุณ เปิดมา นี่ มีอะไร มีอะไร อูมือสั่นนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู เปิดออกมา โอ้โห มีแบตนะครับ มีแบต 5,600 มิลลิแอมจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แบต โอ้โห มีสติกเกอร์อิมี่เครื่องด้วย นี่น่าจะเป็นยี่ห้อจริงๆของเขาหรือเปล่า ดูอะแดปเตอร์นะครับ โอ้โห มันมีคราบเปื้อนอ่ะ มันเก่าอ่ะ ดูสภาพนะครับ นี่มือถือมหาเทพนะเนี่ย ทำไมให้มาแบบนี้เนี่ย สายชาร์จเป็นแบบไมโคร USB นะครับ มา เราแกะให้หมดเลย ดูดิ ความยาวของสายอยู่ที่ 75 เซนนะครับ เมื่อกี้ไปวัดมาให้แล้ว แล้วก็มีหูฟังแถมมาให้ด้วยนะครับ มีหูฟังแถมมา หูฟังเป็นแบบนี้ แล้วมีอะไรอีก มีเคสนะครับ เคสซิลิโคนบางๆเนาะ ก็อะไรทั่วไปนะครับอันนี้ไม่น่าสนใจมาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่า นะครับมือถือมหาเทพของผมนะครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนี่นะ เดี๋ยวขึ้นภาพก่อนซื้อให้ดูนะครับแล้วเปรียบเทียบกับตัวนี้นะ เปิดออกมานะครับ เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย อ๋อฟิล์มกันรอยมีฟันเกลื่อน ดู เปรียบเทียบกับภาพกับตัวจริงนะครับดูนะครับ 1,599 บาทนี่1,599 บาท แรม 12 กิก รอม 512 กิก CPU 10 แกน แกะเลยนะครับนี่ แล้วอันนี้ก็มีฟิล์มกันรอยติดมาอีกชั้นหนึ่ง แกะฝาหลัง จะมีที่แกะ ที่ให้งัดฝาหลังอยู่นะครับ ลองงัดดู นี่ ตัวเครื่องมากันแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านในฮะ อะไรเนี่ย ไม่ใช่อะไม่ใช่สแกนนิ้ว <laughs> เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าเป็นสแกนนิ้วมันน่าจะมีช่องเนาะก็จะมีช่องใส่ซิม2อันแล้วก็ใส่เมมนะครับ แกะกันให้ดูชัดๆเลยนะครับ แกะปุ๊บกล้องเหรอ กล้อง4ตัวเป็น แท้ <laughs> ดูนะครับ กล้องหลัง4ตัว คมชัดด้วยนะครับ ติดกาวซะงั้น ในรูปนี้กล้องหลัง64ล้านเลยนะครับ โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูดีกว่า เป็นไงมั่งเนี่ย อันนี้ไม่ต้องดึงออกก็ได้นะ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ โอ้โหเวลคัมมาเลยนะ คุณดูกล้อง <laughs> ยังหนา หนามากกล้องหน้า แล้วดูดิขอบดำนะครับ ขอบดำนี้ไม่เหมือนในรูปเลยนะครับ เปิดเครื่องมาตอนนี้แบตเท่าไหร่เนี่ยแบต 61% นะครับ เป็นไงมั่ง ดู setting ก่อนเลยนะครับ โอ้คุณพระ <laughs> อันนี้ UI เหมือนกับ Android 6 เลยนะครับ ดูนะ โอ้โห เขาบอกว่า Android 10 RAM 12 GB ROM 512 GB พื้นที่เก็บข้อมูลตอนนี้ในระบบแจ้งว่าใช้ไป 1% นะครับ ยังเหลืออีก 508 กิก <laughs> ดูนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อเน็ตต่อเน็ตต่ออินเทอร์เน็ตก่อน Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ ตัวนี้ใช้ 5 GHz ไม่ได้นะครับใส่รหัสนะ ใส่รหัส โอเค Connect แล้วนะครับ มันทำอะไรได้มั่งเนี่ย เวลาเครื่องสั่นนะครับ มันจะตึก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 ตอนนี้ก็ได้ทำการโหลดแอปมาเพื่อทำการทดสอบคร่าวๆนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนนะครับ กับ CPU 10 Core RAM 12 GB ROM 512 GB นะครับ หน้าจอ 3K ด้วยอ่ะ เอาเรามาเริ่มจากดูที่เซ็นเซอร์กันก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ของตัวเครื่อง ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเชื่อไม่ได้ 100% นะครับ ไม่แน่นอนเลยเพราะ ต้องบอกว่ามันอาจจะมีการ เขียน ROM นะครับ เขียน ROM เขียนเพื่อเป็นการป้อนข้อมูลใหม่นะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยลองให้ดูนะครับ มีเฉพาะ accelerometer sensor proximity sensor sound sensor ตามนี้นะครับ อันนี้ ไม่รู้จะ test อะไร มาดูที่ CPU-Z นะครับ CPU-Z นะครับนาเดว่ามีการเขียน ROM แน่นอนนะครับ ดูนะครับ CPU 10 core นะครับ คือรูปแบบของอะไรมันดูแปลกๆนะครับ ดูสิ ARM Mali T820 นะครับ นี่มาดูที่ device นะครับ x60 pro นะครับ MTK 6799 ขนาดหน้าจอ 7.1 นิ้วนะครับResolution นะครับ 1440 คูณ 3040 นะครับ ประมาณ 3K ความละเอียด 321 dpi นะครับ ถ้าเป็นมือถือทั่วไปนี่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ แรม 12 กิก <laughs> ผมว่าเขาเขียน ROM อ่ะ ดูดีดูข้อมูลนะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงดีกว่านะ มาทดสอบ Geekbench 5 นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงเลยนะ ในส่วนของ Geekbench 5 นะครับ OS ขึ้นเป็น Android 8 CPU เป็น ARM Spectrum นะครับ ลองกดทดสอบดู ตอนนี้ 4 ทุ่ม 20 นาที ตอนนี้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะครับ ในการ render ไฟล์ในการทดสอบนะครับ แล้วก็คะแนนที่ได้นะครับก็คือ 67 คะแนนนะครับ ตัวนี้ที่เขาบอกว่า CPU 10 core นะครับ RAM 12 GB นะครับ ROM 512 test คะแนน Single Core อยู่ที่ 67 Multi Core อยู่ที่ 134 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น Infinix Note 11s นะครับ ที่ได้ทำการทดสอบล่าสุดไปนะครับสำหรับ Infinix Note 11s นะครับ คะแนน Single Core จะอยู่ที่ 519 นะครับ Multi Core อยู่ที่ 1784 แล้วมาดูคะแนนตัวนี้นะครับ 67 กับ 134 โอเค เรามาดูในส่วนของ Facebook กันก่อนนะครับ Facebook ลองกดเข้าไปนะครับ ดูกันแบบไม่ตัดเลยนะครับ Facebook นะครับ กดเปิดไปแล้วนะครับ เปิดไปแล้วนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะ นี่นะครับ Facebook มันจะปึ๊ก แหมถ้าเขาบอกหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์ด้วยนี่จะขำเลยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับ นี่คือ Facebook นะครับ เวลาที่เราทดสอบเราจะไหลเร็วไถเร็วๆแบบนี้นะครับ แล้วภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสมมุติเราดูช้าๆแบบนี้ก็พอได้อยู่นะ แบบนี้นะครับ ไถช้าๆ แต่ถ้าเรารีบไถมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ Facebook นะครับ Instagram ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เปิด Instagram แล้วนะครับมาแล้วนะครับ <laughs> ถ่ายไม่ไป นี่ ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับสำหรับเครื่องมหาเทพรุ่นนี้นะครับ ดูกันแบบไม่ทันเลยเนาะ มาดูส่วนของเดี๋ยว เคลียร์แอปที่เปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับนี่อันนี้แอปที่เปิดทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ นี่เคลียร์หมดแล้วนะครับ นี่ไม่มีแอปที่เปิดไว้นะครับ ลองเข้า Instagram อีกครั้งหนึ่ง เผื่อว่าจะดีขึ้นนะครับ ความเร็วก็ไม่ค่อยต่างนะ เหมือนเดิมไหม เหมือนไหม <laughs> เหมือนไหม อันนี้ก็คือ Instagram นะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์แอปทุกครั้งก่อนเข้าแอปใหม่ให้ด้วยนะครับตอนนี้มาดู TikTok นะครับ TikTok จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ TikTok นะครับ TikTok กระตุกนะครับกระตุกยับเลยนะครับ นี่คือ TikTok นะครับก็คือถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเล่น TikTok นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับอันนี้ก็คือ TikTok เปิดแบบแอปเดียวเลยนะครับไม่ได้เปิดหลายแอปนะครับ โอเค อันนี้ TikTok ไปแล้วนะครับ มาดู YouTube นะครับ ความละเอียดหน้าจอ 3K นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาทดสอบเปิด YouTube กันนะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ความละเอียดหน้าจอ 3K ดูสิ จะดูได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับมาดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวกด ค้นหา กดค้นหานะครับกดจิ้มไปแล้ว 4K วิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไฟล์วิดีโอแบบ 4K มาลองเปิดดูนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเปิดได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดนะครับณเดเชื่อมต่อโดยใช้ Wi-Fi นะครับ ก็เหมือนทุกครั้งที่ทำการรีวิวมือถือนะครับ นี่ตัวนี้ไฟล์ที่ณเดใช้ทดสอบเป็นประจำนะครับ ความละเอียดสูงสุดเวลาถ้าเครื่องไหนรองรับนะครับก็จะดูได้สูงสุดก็คือ 4K 60 frame rate นะครับ มีโฆษณาขออนุญาตกดข้ามโฆษณาไปก่อนนะครับ มาดูความละเอียดนะครับ ในระบบนะครับแจ้งว่าเปิดดูได้สูงสุดก็คือ 1080p 60 frame rate เดี๋ยวจะทดสอบเปิด 1080p 60 frame rate ให้ทุกคนดูนะครับ กดสวิตช์แล้ว <laughs> ขยายหน้าจอได้นะครับกดขยายหน้าจอก่อน เดี๋ยว มันกดไม่ค่อยไปเนาะ <laughs> ขยายหน้าจอขยายหน้าจอ ขยายแล้วนะครับ โหลดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดที่ความละเอียด 1080p 60 frame rate นะครับ ภาพที่ได้มานี่กระตุกนะครับ เดี๋ยวลองลดความละเอียดลงนะครับเอาสัก 720p 60 frame rate ก็พอเนาะ ดูได้ไหม ก็มีกระตุกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูความละเอียด 480p ก็แล้วกัน นะครับ เอาแบบต่ำๆเลยนะ 480p โอเคครับ 480p ดูได้นะครับ นี่สำหรับคนที่พิมพ์มาถามนะครับว่า YouTube จะดูได้ไหมสรุปว่าดูได้นะครับความไหลลื่นจะอยู่ที่ 480p นะครับ ความจริงหน้าจอตัวนี้ความละเอียดสูงสุดจะเป็นแบบ SD นะครับก็คือความละเอียด 720p นะครับแต่ เมื่อกี้ทำการทดสอบดูแบบ 720p 60 frame rate ไม่ไหวนะครับถ้าจะให้ดูได้ก็ 720p แบบ 30 frame rate แบบนั้นน่าจะพอดูได้นะครับ แต่ถ้าจะต้องการแบบไหลลื่นต้องดูแบบ 480p นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องเสียงอ้าวดับอีกแล้ว อะไร อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องเสียงนะครับ มันกดไม่ค่อยไปนะครับ อ้าวไม่มีให้ขึ้นนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เครื่องร้อนมากเลยนะครับร้อนบริเวณนี้ตรงแบตไม่ค่อยร้อนนะครับ ตรงแบตจะอุ่นๆตรงนี้จะร้อนจี่เลยนะครับตอนนี้ หวังว่าคงไม่เกิดอะไรเนาะ <laughs> กดไม่ได้แล้วกดได้แล้ว มันช้าหรือว่ามันโหลดไม่ทันก็ไม่รู้เนาะ ดูนะครับ คือมันไม่มีแป้นพิมพ์ขึ้นมาให้ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นช้าไปนิดนึง เอาลิซ่านะครับลิซ่าแบ็คพิงค์ ขอทดสอบเพลงนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้ตั้งแล้วนะครับ 720p เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ผมกังวลตรงที่อาการเครื่องร้อนนะครับ มันอาจจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับกับตัวเครื่องแล้วก็เวลาเราใช้งานอย่างอื่นมันค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับโอเค อันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องภาพแล้วก็เสียงนะครับ อันนี้กดออกแล้วนะยังรู้สึกช้าเลยนะเคลียร์แอปก่อนนะครับ เมื่อกี้เปิดแค่แอปเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ 30% นะครับจากที่เราเริ่มทดสอบมา มาดูในส่วนของเรื่องกล้องนะครับเรื่องกล้องที่บอกว่าความละเอียด 48 ล้านหรือ 64 ล้านยังไงก็ไม่รู้นะครับ กล้องนะครับ เดี๋ยวลองหาจุดโฟกัสดูก่อนนะครับ <laughs> มันไม่ค่อยโฟกัสนะ เดี๋ยวลองจิ้มดูสิ มันจิ้มนะครับแต่มันก็ไม่โฟกัสนะ เดี๋ยวลองเอาสีอื่นดู นี่ โอเคเอาที่มีสีสันนะครับนี่เอาลูบิดมาด้วย ดูก่อนนะ มันไม่กล้องมันไม่โฟกัสนะครับความละเอียดมันไม่คมนะ ภาพมันจะออกเบลอๆไปนะครับ มีเสียงให้ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมครับมันก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกัน สีค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็มัวนะครับ ลองถ่ายวิดีโอดูบ้างนะครับ กล้องหลังสามารถถ่ายได้ความละเอียดสูงสุด HD นะครับ 720p มาทดสอบถ่ายกันเลย นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอของเครื่องมหาเทพที่ณเดได้ทำการสั่งมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทดสอบแสงไปด้วยนะครับตอนนี้จุดโฟกัสน่าจะประมาณตรงนี้หรือเปล่า ภาพมันดูไม่ชัดเลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับโฟกัสนี่ไม่ได้เลยไม่เจอโฟกัสเลยอันนี้ เนี่ย มันก็จะดูเบลอๆนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอของเครื่องมหาเทพที่ณเดได้ทำการสั่งมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทดสอบแสงไปด้วยนะครับตอนนี้จุดโฟกัสน่าจะประมาณตรงนี้หรือเปล่า ภาพมันดูไม่ชัดเลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับโฟกัสนี่ไม่ได้เลยไม่เจอโฟกัสเลยอันนี้ เนี่ย มันก็จะดูเบลอๆไม่ใช่ละความละเอียดไม่ใช่48ล้านหรือ64ล้านนะครับความละเอียดน่าจะอยู่ที่ประมาณอาจจะ5ล้านก็ได้นะครับโอเค เรื่องกล้องทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วน เหนื่อย <laughs> เป็นการรีวิวที่เหนื่อยมากนะครับมีล็อกหน้าจอด้วย มีล็อกหน้าจอนะครับ เขามีว่า ลายนิ้วมือด้วยนะครับ ค้นหาเซ็นเซอร์ <laughs> สแกนนิ้วบนจอซะด้วยนะครับ เอาไงดี อย่างนี้เหรอ แต่ที่อื่นไม่ได้นะครับนี่แต่ที่อื่นไม่ขึ้นนะครับ แต่ที่อื่นไม่ขึ้นนะครับ นี่ตั้งแต่ตรงนี้ถึงจะขึ้นนะครับ หลอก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  โอเคเสร็จสิ้นนะครับ ลองสแกนดูนะครับจิ๊บ มันต้องยังไง <laughs> เดี๋ยว โดยปกติมันต้องสแกนตรงนี้เหรอ เอาต้องเปิดเครื่องก่อน แต่ อ๋อนี่สแกนนิ้วมือเป็นแบบนี้ เปิดเครื่องนะครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เป็นไงเครื่องมหาเทพสแกน1นิ้วแล้วก็สามารถใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับ <laughs> เขาเข้าใจทำจริงๆนะครับดู ถ้ากดไม่โดนก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ากดโดนตรงนี้ยังไงก็ขึ้นนะครับนิ้วใครก็ขึ้นนะครับ เราจะให้สแกนทำไม นี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูกล้องหน้าใช่ไหมครับ มาดูที่กล้องหน้า นี่คือกล้องหน้านะครับมีโหมด Beauty ด้วยเหรอ มันก็ดูเหมือนเดิมนะ นี่โหมด Beauty มีหน้าฉลังเบลอด้วยนะครับ มีให้เปิด HDR ด้วยนะครับ อะไรมีไฟแฟลชด้วยเหรอ ลองเปิดไฟแฟลชดูสิ คุณพระ มีไฟแฟลชด้วยคุณ อ้าวไฟแฟลชหายเอาใหม่ มีไฟแฟลชนะเดี๋ยวดูนะ <laughs> แต่ไฟแฟลชเขาไม่ค่อยสว่างนะ ถ่ายไปดูกล้องหน้าเดี๋ยวขอดูความละเอียดหน่อยสิ กล้องหน้านะครับสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด 720p เหมือนกับกล้องหลังนะครับ ลองกดดู เดี๋ยวดูภาพนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูนะครับว่าภาพที่ถ่ายมาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเอาแบบแนวนอนดีกว่า
โอเค ตอนนี้ภาพที่ได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ดูนี่เหงื่อแตกเลยนะครับ รีวิวเครื่องมหาเทพนี่เอาเรื่องพอสมควรเลยนะ โอ้หนักใจ
และนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดของเครื่องมหาเทพที่ณเดสั่งมานะครับ 1,599 บาท สำหรับใครที่ต้องการจะหาซื้อนะครับก็ลองพิจารณาดูจากรีวิวนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็คงต้องปิดคลิปเท่านี้